สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวอันดามันค่ะวันนี้วันอาทิตย์ที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะมาติดตามข่าวกับดิฉันปฏิตาหงสกุลค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนภัยฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก วันนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนภัยฉบับที่ หก ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวมัตตบันกำลังเคลื่อนเข้าปกคลุมด้านตะวันตกของประเทศไทยลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยมีฝนหนาแน่นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงวันที่ หกถึงเก้า พฤษภาคมนี้ด้วยค่ะ จังหวัดพังงาประกอบพิธีถวายราชสดุดี เนื่องในวันฉัตรมงคลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวานนี้นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่าพนักงานรัฐวิสาหกิจและประชาชนทั่วไปพร้อมใจกันร่วมพิธีถวายราชสดุดีเนื่องในวันฉัตรมงคลเป็นประประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำน้ำผุด อำเภอเมืองพังงาเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยตลอดมา โดยพิธีประกอบด้วยประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพิธีกล่าวถวายอาศิรวาทราชสดุดีประธานและผู้ร่วมงานร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพระสงฆ์เจริญชัยมงคลนคถาการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์พิธีกรวดน้ำและอนุโมทนา วันฉัตรมงคลเป็นวันที่ระลึกพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกเป็นมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าแห่งราชอาณาจักรไทยโดยสมบูรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติต่อจากสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ในขณะนั้นดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เนื่องจากยังไม่ได้ทรงผ่านพระราชพิธีบรมราชาภิเษก หลังจากนั้นพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อณมหาวิทยาลัยโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จนเมื่อทรงบรรลุนิติภาวะแล้วจึงได้เสด็จนิวัตกลับประเทศไทย รัฐบาลไทยจึงได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม จัดงานพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกถวาย เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ปวงพสกนิกรชาวไทยจึงได้ถือเอาวันที่ ห้า พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันฉัตรมงคลรำลึก ศาลเจ้ากิ้วเทียนเก้งสะพานหินร่วมกับจังหวัดภูเก็ตค่ะ ประกอบพิธีทำบุญปกป้องภัยพิบัติและเสริมดวงเมืองภูเก็ตในวันเสาร์ห้าเพื่อปกป้องเมืองจากภัยอันตราย ค่ำวันนี้ที่บริเวณหน้าศาลเจ้ากิ้วเทียนเก้งปลายแหลมสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ต คณะกรรมการบริหารศาลเจ้าจุ้ยตุย ศาลเจ้าพุทธจ้อ และศาลเจ้ากิ้วเทียนเก้งสะพานหิน ร่วมกับประชาชน ประกอบพิธีทำบุญปกป้องภัยพิบัติ และเสริมดวงเมืองภูเก็ต เนื่องจากเป็นวันฉัตรมงคล และตรงกับวันเสาร์ที่ ห้า เดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามหลักโหราศาสตร์โดยรวมแล้วถือว่าเป็นวันดี เนื่องจากเลขห้าเรียงกัน อีกทั้งยังตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ชาวพุทธถือว่าเป็นวันพระใหญ่ โดยมีประชาชนในจังหวัดภูเก็ต นักท่องเที่ยวนุ่งขาวห่มขาวเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พิธีพราหมณ์เทียน พิธีสงฆ์ การทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด รูป พิธีสงเก้ง อธิษฐานจิต กรวดน้ำขจัดภัยพิบัติพยันอันตรายทั้งปวง นายธีรวุฒิศรีตุลารักษ์ประธานศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเก้ง ประธานการจัดงานดังกล่าว กล่าวว่า คณะกรรมการบริหารศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ย ศาลเจ้าพุทธจ้อ ศาลเจ้ากิ้วเทียนเก้ง สะพานหิน มีมติร่วมกันว่า วันฉัตรมงคลตรงกับวันเสาร์ห้า เดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวันมงคลและวันพระใหญ่ จึงได้จัดทำบุญปกป้องภัยพิบัติ และเสริมดวงเมืองภูเก็ต เพื่อเป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่ประชาชน จากที่ประสบเหตุแผ่นดินไหวก่อนหน้านี้ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยว จังหวัดพังงาได้จัดงานสมโภชศาลหลักเมืองพังงาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เมื่อค่ำวันนี้ ดร.สุภชัยเหลืองแสงทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดงานสมโภชศาลหลักเมืองพังงา ณ เวทีกลางบริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลช้าง อำเภอเมืองพังงา โดยมีชาวจังหวัดพังงาร่วมงานจำนวนมาก ก่อนพิธีเปิดได้มีการแสดงของนักเรียน โรงเรียนหันเทารังสีประชาสรรค์จังหวัดพัทลุง มาสร้างสีสันและความสนุกสนานให้กับประชาชนที่มาร่วมงานในพิธีเปิดครั้งนี้ การจัดงานสมโภชศาลหลักเมืองครั้งนี้เป็นงานที่สำคัญงานหนึ่งของจังหวัดพังงา นับเป็นโอกาสที่ดีที่จะสักการะและสมโภชศาลหลักเมือง เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ตลอดจนเป็นผลดีต่อการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาด้วย งานสมโภชศาลหลักเมืองพังงาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้กำหนดจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สี่ จนถึง สิบสอง พฤษภาคมนี้ เพื่อน้อมสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบห้า พรรษา เปิดโอกาสให้ประชาชนจังหวัดพังงาและจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงนักท่องเที่ยว ได้ร่วมพิธีสมโภชศาลหลักเมือง ได้ทราบถึงประวัติและความเป็นมาของศาลหลักเมืองอย่างถูกต้อง ตลอดจนเป็นการสืบสาน อนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ชุมชนนะคะได้นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้พัฒนาผลิตเป็นสินค้าตามโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าโอท็อปค่ะ มีทั้งรัฐบาลให้ความช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนผลงานฝีมือคนไทย ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
จากงวงตาลตะโนดมาเป็นสินค้างวงตาลหอมโอท็อประดับสามดาวของกลุ่มภูตาลบ้านหานบัวหมู่ที่ห้าตำบลโคกกอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาหนึ่งในผลิตภัณฑ์โอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดพังงานำมาออกร้านวางจำหน่ายในงานท้องถิ่นพังงาสืบสานภูมิปัญญาโอท็อปทั่วไทยที่จัดขึ้นณจังหวัดพังงา ลักษณะที่โดดเด่นของผลิตภัณฑ์ที่ทำจากงวงตาลคือมีกลิ่นหอมระเรื่อที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช้สำหรับเป็นของฝากเพื่อตกแต่งบ้านซึ่งปัจจุบันกลุ่มภูตาลยังจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ทำจากตาลตะโนดโดยกลุ่มได้ก่อตั้งมาแล้วกว่า สี่ ปี คุณผู้ชมคะนี่คืองวงตาลหอมค่ะจากกลุ่มภูตาลนะคะผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านหมู่ที่ห้าตำบลโคกกลอยจังหวัดพังงาค่ะที่ได้นำวัตถุดิบในท้องถิ่นนะคะมาผลิตให้เกิดคุณค่าจากการคิดสร้างสรรค์ค่ะซึ่งจุดเด่นของงวงตาลหอมนะคะก็คือการมีกลิ่นหอมนะคะซึ่งเป็นกลิ่นที่ออกมาจากธรรมชาตินะคะนี่เป็นเพียงหนึ่งบูธค่ะที่ร่วมออกร้านนะคะในงานท้องถิ่นพังงาสืบสานภูมิปัญญาโอท็อปทั่วไทยค่ะที่จัดขึ้นที่จังหวัดพังงาค่ะ งานท้องถิ่นพังงาสืบสานภูมิปัญญาโอท็อปทั่วไทยกิจกรรมหนึ่งในโครงการศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีที่จัดขึ้นที่จังหวัดพังงานำเสนอความหลากหลายของผลิตภัณฑ์โอท็อปจากทั่วทุกภาคของประเทศไทย กว่า สามร้อย ร้านค้าซึ่งเป็นสุดยอดของดีทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ในระดับ สามถึงห้า ดาว
รัฐบาลเองเนี่ย ท่านให้ความสนใจเรื่องนี้นะครับ ตั้งใจไว้ว่าจะให้โอท็อปเนี่ยทำเงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น นะก็เลยให้มีการส่งเสริมกันทั้งปี แล้วปีนี้ก็คาดว่าโอท็อปทั้งประเทศเนี่ยน่าจะขายไม่ต่ำกว่า แปดหมื่น ล้านนะทางกรมการมั่นคงก็พยายามที่จะส่งเสริมแล้วก็ดูแลเรื่องการตลาด แล้วก็ดูแลต้นน้ำตรงไหนที่ยังอ่อนแออยู่ตรงไหนที่ยังไม่ยังขาดเครื่องไม้เครื่องมือเราก็จะไปส่งเสริมให้
ตอนนี้สินค้าโอท็อปเป็นที่ยอมรับว่ามีคุณภาพความสวยงาม การบรรจุผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะครับถือว่าเยี่ยมครับเป็นที่รู้จักของทั่วโลก โดยที่เป็น สโลแกนว่า ร้านค้าติดแอร์แต่ราคาติดดินเนี่ยผมว่าคนไทยเริ่มนิยมต่างชาติก็เริ่มมาเดินแล้วครับยิ่งมาเปิดในแหล่งท่องเที่ยวเช่นภูเก็ตกับพังงาเนี่ยนะครับล่าสุดก่อนหน้านี้ภูเก็ตนะครับเมื่อเดือนกว่าๆที่แล้ววันนี้ก็มาพังงาวันนี้ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับผมว่าเป็นความสำเร็จอย่างงดงาม
โครงการศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีคือหนึ่งภารกิจที่ทางรัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในการส่งเสริมสนับสนุนผลงานจากฝีมือของคนไทยในโครงการศิลปาชีพควบคู่ไปกับการส่งเสริมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือโอท็อปทางรัฐบาลได้ประมาณรายได้จากการจำหน่ายสินค้าโอท็อปทั่วประเทศตลอดทั้งปีไม่ต่ำกว่า แปดหมื่น ล้านบาทนอกจากสร้างรายได้สร้างอาชีพให้ประชาชนยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอีกด้วยเกียรติศักดิ์อภัทพงศ์ถ่ายภาพทิตยคุณเกษโรทีมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตรายงาน
เป็นสินค้าที่ควรส่งเสริมนะคะ ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ
ไม่อาจย้อนคืนเวลา ช่วยซับน้ำตาให้โลกเรา
จังหวัดภูเก็ตขอเชิญชม การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด ภูเก็ตเกม สองพันสิบสอง ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร่วมชมและเชียร์นักกีฬาจากทั่วประเทศในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด รวมกว่า สี่สิบ ชนิดกีฬา ณ สนามกีฬาจังหวัดภูเก็ต อย่าลืม ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง ห้า มิถุนายนนี้ที่จังหวัดภูเก็ต
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ จังหวัดพังงาได้จัดพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือในการดำเนินงานตามแผนงานส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำน้ำผุด อำเภอเมืองพังงา นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานในการจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยความร่วมมือในการดำเนินงานตามแผนงานส่งเสริมการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และธำรงไว้ซึ่งสถาบันของชาติในระดับพื้นที่มีผู้ร่วมลงนามประกอบด้วย ผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรจังหวัดพังงา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบสี่ ประชาสัมพันธ์จังหวัด เกษตรและสหกรณ์จังหวัด สัสดีจังหวัด และนายอำเภอทั้ง แปด อำเภอ เพื่อได้ตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างความเข้าใจในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ และฟื้นฟูประชาธิปไตย เพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย ทั้งนี้รัฐบาลได้กำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดิน ที่ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย ในระบบรัฐสภา อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมุ่งมั่นจะสร้างความสามัคคีปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ตามนโยบายสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ และฟื้นฟูประชาธิปไตย และนโยบายความมั่นคงแห่งรัฐ การเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งภายหลังจากนี้ทุกส่วนราชการที่ได้ร่วมลงนาม จะได้ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว ให้บรรลุผลตามเป้าหมายต่อไป รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะลงพื้นที่โคกกลอย ถกผังเมืองรวมมีปัญหาต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจในพื้นที่ ที่ห้องประชุมชั้นสองโรงเรียนทุ่งโพวิทยาตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา นายอภิรักษ์โกษโยธิน รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กรรมาธิการที่ปรึกษา คณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจ นางกันตะวันตันเถียน กุลจันยาวิวัฒน์ สสพังงา พรรคประชาธิปัตย์ เลขานุการ คณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจ ได้ลงพื้นที่รับฟังความเห็นจากผู้นำชุมชน และผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตัวแทนภาคธุรกิจและการค้า ประมาณ หนึ่งร้อย คนในตำบลโคกกลอย เพื่อหาทางออกเกี่ยวกับกฎกระทรวง ว่าด้วยผังเมืองรวม ที่ประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม ในพื้นที่ตำบลโคกกลอย ตำบลหล่อยูง ตำบลท่าอยู่ อำเภอตะกั่วทุ่ง และตำบลนาเตย อำเภอท้าเหมือง ซึ่งกำหนดพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สีเขียว มีการควบคุมการก่อสร้างอาคาร พร้อมกับมีอายุการบังคับใช้เป็นเวลา ห้า ปี นับตั้งแต่วันประกาศใช้ นางกันตะวัน สสจังหวัดพังงากล่าวว่า ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนและผู้ประกอบการเกี่ยวกับธุรกิจ ด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่ถูกประกาศกฎกระทรวงฉบับนี้ จำกัดสิทธิ์ในที่ดิน ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการลงทุนด้านเศรษฐกิจท่องเที่ยวและอสังหาริมทรัพย์ ตั้งแต่สะพานสารสิน มาตามทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สอง มายังเขตเทศบาลตำบลโคกกลอย ซึ่งเป็นเมืองที่กำลังพัฒนา แต่ถูกประกาศฉบับนี้ควบคุมสิ่งปลูกสร้าง ทำให้ราคาที่ดินตกลงมาจากไร่ละ สิบ ล้านบาท เหลือเพียงแค่ หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งกฎกระทรวงไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง และไม่ผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชน ทำให้เป็นปัญหาในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่เป็นอย่างมาก จึงขอให้ทุกฝ่ายได้มาระดมความคิดเห็นว่าจะปรับแก้จุดใด เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์ ทางด้านนายฉกาจกล่าวว่าประกาศดังกล่าวแทนที่จะส่งผลให้มีการขยายภาคธุรกิจ แต่กลับเหมือนกับถูกคุมกำเนิดไว้ ทำให้มีการจัดเก็บรายได้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดในพื้นที่ไม่มี หากไม่มีการปรับปรุงหรือแก้ไขกฎกระทรวง อาจทำให้จังหวัดพังงา พัฒนาล้าหลังจังหวัดใกล้เคียงอย่างภูเก็ตหรือกระบี่ ด้านนายอภิรักษ์กล่าวว่าการมารับฟังความคิดเห็นความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ จะได้รวบรวมข้อมูลไปศึกษา และจะได้หาแนวทางแก้ไข หรือหาทางออกให้กับผู้เดือดร้อนต่อไป ส่วนตัวเห็นว่าหากสิ่งใดมีปัญหาต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของประชาชนในพื้นที่ ควรรับฟังและหาทางช่วยเหลือเพื่อให้เป็นผลดีต่อประชาชน ยังอยู่กันที่จังหวัดพังงาค่ะ มีการเร่งพัฒนาองค์ความรู้ด้านกฎหมาย การคลัง การบัญชี และเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มความเข้าใจด้านกฎหมาย ระเบียบการเงิน ให้กับส่วนราชการ ที่โรงแรมภูงา อำเภอเมืองพังงาค่ะ ดรสุภชัย เหลืองแสงทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาองค์ความรู้ ด้านกฎหมาย การคลัง การบัญชี และเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มองค์ความรู้ความเข้าใจ ด้านกฎหมาย ระเบียบ การเงิน การคลัง ให้กับผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มงาน และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของส่วนราชการทุกหน่วยงานในพื้นที่ จำนวน ห้าร้อยแปดสิบสี่ คน กิจการกิจกรรมที่จัดอบรมในครั้งนี้ค่ะ ได้แก่การตรวจสอบบันทึกบัญชี และงบทดลองในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ซึ่งกิจกรรมด้านกฎหมายระเบียบการเงินการคลังและการเบิกจ่ายงบประมาณ กิจกรรมด้านการตรวจสุขภาพด้านการเงินและการบัญชี ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แนวทางการเพิ่มศักยภาพการจัดเก็บรายได้ และกิจกรรมด้านการพัฒนาองค์ความรู้ และเทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลด้านการจัดทำผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดอันจะส่งผลให้การใช้จ่ายเงินของแผ่นดิน เกิดประโยชน์ สามารถติดตามกำกับดูแลตรวจสอบ และประเมินผลการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ติดตามข่าวกีฬากันค่ะ เอฟ ซี ภูเก็ตพ่ายคาบ้านต่อสระบุรี เอฟ ซี ศูนย์ต่อหนึ่ง ค่ะ ทำให้ยังคงอยู่ในโซนตกชั้น ที่สนามกีฬาสุรกุลอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ ฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน เอฟ ซี ภูเก็ต ทีมอันดับที่ สิบห้า แข่ง เจ็ด นัดมี เจ็ด แต้ม เปิดบ้านรับการมาเยือนของกราฟสระบุรี เอฟ ซี แข่ง เจ็ด นัดมี ห้า แต้ม ทั้งสองทีมอยู่ในโซนอันตรายเสี่ยงตกชั้นการแข่งขันท่ามกลางสนามเปียกแฉะมีประตูเกิดขึ้นเพียงประตูเดียวจากทีมเยือนกราฟสระบุรี เอฟ ซี หมายเลข ยี่สิบหก ภานุวัฒน์พรหมเย็นในครึ่งแรก ส่วนครึ่งหลังช่วงใกล้หมดเวลานะคะ เอฟ ซี ภูเก็ต มีโอกาสตีเสมอจากลูกยิงจ่อๆหน้าประตูจากวัชรพงษ์จันงาม แต่นายทวารเซฟไว้ได้ ต่อช่วงเวลา เอฟ ซี ภูเก็ตมาได้จุดโทษนอกเขตฉลองโซ นายทวาร เอฟ ซี ภูเก็ต ขอยิงเองค่ะ แต่ชิปข้ามประตูไปอย่างน่าเสียดายหมดเวลา เอฟ ซี ภูเก็ตพ่ายไป ศูนย์ต่อหนึ่ง นะคะ มี เจ็ด แต้มเท่าเดิม และยังคงอยู่ใน ห้า ทีมโซนตกชั้น ส่วนการสระบุรี เอฟ ซี ขยับเป็น แปด แต้มเหนือโซนตกชั้น แต่ก็ยังมีโอกาสตกชั้นเช่นเดียวกันค่ะ พักสักครู่ช่วงหน้าติดตามพยากรณ์อากาศค่ะ
เอ็น บี ที Green ระดมพลังสร้างโลกสีเขียว
ถ้าพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมทุกวันนี้นะคะเอ่อเข้าใจว่าทุกคนคงได้เห็นผลอันชัดเจนที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อก่อนนี้เวลาที่เราพูดกันถึงว่าเราต้องมาช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเราชินกับการอยู่สบายมาตั้งนานแล้วนะคะ มาถึงวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างกำลังพิสูจน์ออกมาให้เห็นแล้วว่าการที่เราได้ใช้สิ่งแวดล้อมไปอย่างสิ้นเปลือง แล้วก็อย่างไม่มีประสิทธิภาพนั้นมันกำลังส่งผลอย่างรุนแรงแล้วก็ร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถึงเวลาตรงนี้แล้วก็ยังไม่สายนะคะ ที่ทุกคนจะลุกขึ้นมาร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็ช่วยกันไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องว่าโอ้โหฉันจะต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ใหญ่โตมากมายนะคะ เอาแค่ดูแลใช้ทรัพยากรอย่างไม่สิ้นเปลืองประหยัดน้ำประหยัดไฟดูแลในแค่แค่รอบๆตัวเราเท่านั้นเองเราก็เป็นคนหนึ่งที่ทำแบบนั้นแล้ว ถ้าทุกคนช่วยกันทำแบบนั้นเนี่ยเชื่อได้เลยค่ะว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรามันจะดีขึ้น
จังหวัดภูเก็ตขอเชิญชม การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด ภูเก็ตเกม สองพันสิบสอง ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร่วมชมและเชียร์นักกีฬาจากทั่วประเทศในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด รวมกว่า สี่สิบ ชนิดกีฬา ณ สนามกีฬาจังหวัดภูเก็ต อย่าลืม ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง ห้า มิถุนายนนี้ที่จังหวัดภูเก็ต
กลับมาติดตามพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะสำหรับสภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันนี้นะคะลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ฝั่งตะวันตกชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังในระยะนี้ค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะมีเมฆบางส่วนขออภัยค่ะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองทั่วไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงหลายพื้นที่เลยนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรและคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะสำหรับจังหวัดภูเก็ตเองค่ะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรและสูงมากกว่า สอง เมตรในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ที่เกาะตะเภาน้อยน้ำขึ้นเต็มที่ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีและ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีน้ำลงเต็มที่ ห้านาฬิกาหนึ่งนาทีและ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีค่ะ ที่แหลมพรหมเทพดวงอาทิตย์ขึ้น หกนาฬิกาสิบนาทีดวงอาทิตย์ตก สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีค่ะ อุณหภูมิสูงสุดวันพรุ่งนี้นะคะอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดที่ สามสิบ เอ่อ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะใครไปไหนก็นอกจากระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพและอันตรายในการขับขี่การจราจรแล้วนะคะก็ให้ระมัดระวังสำหรับบุคคลที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาดิฉันปฏิตาหงสกุลทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ